วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวดมนต์ ยี่สิบบท ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ข้าพเจ้า ณภัค รังสีสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด คลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ด บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด พระพุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทที่แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. บทที่เก้า สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo puñña อัญชลีกรณีโยนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภมานิวายานิวาอันตริเคสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุโทปิสักกันจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิ สาเมธาสัพเพเมตังกโรธามนุสยยาปชายาทิวาจารัตโตจาหารันติเยภริงตัสมาหิเนราคถะอปมัตตายังกินจิวิตังอิทาวาหะ ภูรังวาสักเกสุวายังยะตนังปณิตังเตนะโนสมังติทัต อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอะมะตังปณิตังยะสัสสะสกยมุนิตมาหิโตนะ เตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิธัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริตัญญมาหุมาทินาเตนะสโมนะวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอาถะสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหันพลานิดัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนะสาทัตเทนะนิกามิโนโคตมัสสานะสนัมหิเตปฏิปตาอมตังไคหะรัตถามุทะวิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยาทินทคีโลปทวิงสิโตสิยาตตุภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตตูปมังสัพปุริสังสถามิโยอริยสัจจานิอาเจ จะปัสสติธัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติตุสัพพมัตตานะเตภวัตอัฏฐมะมาทิยันติธัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสหวัสสะทัสนายสัมปยะทายะปะยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติสักยายทิฏฐิวิจิกิชิตัญจะคีลพตังวาปิยะทัตถิกินจิตตุหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาภิธานานิอภโคกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเนเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุกินจาปิโสธัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุชาเสตสาวาอภโพโสตัสสะปัจฉิชะทายะอภคตาทิตะปะทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวนาปคุมเพปยะภาพุสิตะเคกิมหานะมาเสปธรรมสมิงคิมเหตตูปมังธัมมวรังอเจสยินิพพานะคามีปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวโรวรัญญูวรัทวราหโรนุตโรธัมมวรังเตสยิดัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตสิตายะติเกภวสมิ เตขีนะพีชาอวิลุนหิฉันทานิเพนติทีรายถายัมปะทีโปยธัมปิสังเครัตนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานิทาพุตานิสามาคตานิ ภุมมานิวายานิวานตริเคตถาคตังเทวมนุสัพพุชิตังธัมมังนัมสสมาสุวัตถิโหนตุยาทีนะ ภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตริเคตถาคตังเทวมนุสัพพุชิตังธัมมังนัมสสมาสุวัตถิโหนตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตริเคตถาคตังเทวมนุสัพพุชิตังธัมมังนัมสสมาสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตานวสิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะ ตุวังภวะสัพพิติโยวัจตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทานาสีเลสนิจังวุชาปจายโนจตารโรธัมมวัตติอนุวันโนสุขังพลัง คลิปถัดไปบทที่สิบสองถึงบทที่สิบสี่